โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้เราก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับ อ่า เป็น ไอ ดี คอมโบนะครับผมโจเซ่กับทัตสึมากินะครับ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบจำกัดหน่อยละกัน อ่า แต่อยากได้แบบเล่นสนุกสนุก อ่ะ เริ่มที่พลังนะครับผม เจ็ดล้านสองแสน เลเวล เก้าสิบเอ็ด อันดับรันประลองที่ ห้าสิบห้า ครับ อันดับพลังที่ สี่สิบสอง ผ่านด่าน เก้าสิบสาม ตัวละครสุดแกร่งที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิลอันดับที่ สอง นะครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม ทัตสึมากิ โจเซ่ โซนิก ราชาทะเลลึก พุลิพุลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก แล้วก็วัคซีนแมวปิดท้ายไปนะ ของดองนะครับผม คูปองนะ อ่ะ แล้วก็ไม่มีของดองมีตัวเฉพาะอยู่นะ สี่สิบสาม ใบ ก็มีอยู่แหละ ทัตสึมากินะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาวนะครับ เป็นเซตความเร็วเลย เราไม่ต้องใส่ไรเดอร์นะเนี่ยรอบนี้นะ โจเซ่นะครับผม เอช พี ไปเลย ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว อาวุธ สาม ดาวนะครับ ราชาใต้ดินนะ ตาเฉพาะ สาม ดาว เป็นโจมตีล้วนเลย เอช พี มีอันนึงนี่นะ อ่ะ โอเค ต่อไปเป็น แทงท็อปมาสเตอร์ เอช พี นะครับผม ไอเทม สาม ตาเฉพาะ สาม ดาว จักรพรรดิเด็ก ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว เป็นเซตความเร็ว หนึ่ง ชิ้นนะครับผม แล้วก็โจมตี หน้ากากวานนะครับ โจมตีนะครับ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว มีดาร์กชายด้วยนะครับ ไอใส่ เอช พี ไป โซนิกนะครับผม ตัวตีบอสได้อยู่นะ วัคซีนแมวก็มี อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลักๆ เดี๋ยวเราไปเขตไร้ที่สิ้นสุดเลยเลยดีกว่า เอ้ย เหลือบเห็นนะครับผม คอสตูมของจีนอสนะ พ่อบ้านใจกล้าของเรา เขตไร้ที่สิ้นสุดนะครับผม สู้กับใครดีอะ สู้กับใครดี เอา โห สุดไป สุดไป ขอปู่บอม อ่ะ เบาๆก่อนละกัน เบาๆก่อน มันจะดีเหรอ เอาดาร์กชายใส่ ก็น่าจะดีแหละ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง จะพังหรือจะปังนะ อ่ะ โอ้ย เกียววินเต็ม เอ้ย อย่างน้อยเกียววินก็ไม่สตันทัตสึมากินะ ฮะ เปิดมาพลังงานไม่พอ โอ้โห อือหือ เปิดมาพลังงานไม่พอเลยนะครับ โอเค ตีธรรมดา อือหือ ไม่น่ารอดนะเนี่ย แต่วายุสลาตัน โอเค โอ้ย ไม่รอด เกลวิน โกงอ่ะ แบบนี้โกงชัดๆผม โกงชัดๆ คอราชาทะเลลึกปะเนี่ย อือหือดูจากลักษณะแล้วไม่น่ารอดนะครับเดี๋ยวกดข้ามไปเลย โกงครับผมโปรแน่นอนครับผมเมื่อกี้นะ เอออย่างน้อยขอให้เราได้อันติหน่อยเถอะ อ่ะไปครับผมแก้มือใหม่ฝังสี่เงา ฝังสี่เงาตาย <laughs> ตายอีกรอบนี่คือไม่เกิดเลยนะฝังสี่เงาครับผมลาก่อยราชาใต้ดิน อือหือเกลวินอย่าพึ่งนะโอเคสวยงามทัตสึมากิได้อันตีนะครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ เรียบร้อยนะครับโดนคำสาปไปหกตัวเลยทีเดียว เกลวินเตะธรรมดามาตายครับผมตายแบบรัวๆตอนนี้ เด็กเด็กต้อง stun เกลวินแล้วแหละจังหวะนี้ ขอโทษขอ stun จะดีมาก อ่าเรียบร้อยครับผมจักรพรรดิเด็ก stun นะ สวยงามครับไม่มีที่ติแล้วตอนนี้อือหือตอนนี้เหลือแค่โซนิกตัวเดียวเท่านั้น แทงท็อปโอบและฟัดเหวี่ยงไปอ่ะ อืมเจ็บครับผมบอกเลยเจ็บ เลือดเด้งขึ้นมาครับผมอ่ะดาร์คชายจรวดอันรอยครับ อืมติดรับ damage ไป โอ้ยไม่ติดรับ damage ด้วยโจเซ่เตะ อือหือรอบที่สองครับผม อุ้ยเสียดายอ่ะฝังสี่เงา โอ้โจเซ่ลาก่อย อ่ะทัตสึมากิไปครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับโซนิกตายที่ ตูม เรียบร้อยครับผมตกใจหมดคิดว่าจะแพ้นะ อ่ะแต่ก็ไปต่อครับ เฮลไฟเฟรมเหรอหมาเฝ้าบ้านแมวเกลวินถือว่าสูสีนะดูจากตัวละครสูสีอยู่นะครับแต่หวังว่าเกลวินจะ ไม่ได้ออก skill จะดีมากอ่ะ หมาอย่าเพิ่งออกนะหมา โอเคเกลวินไม่เป็นไร stun ตัวที่อยู่สามตัวนี้โอเคได้อยู่ โอ้ยสามตัวเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละขอแค่ทัดได้ ulti นะครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตูม โดนคำสาปไปหกตัวสวยงามมากเลยครับตอนนี้ทัดติดไม่ย่อทอแล้วนะ อ่าทัตสึมากิของเขาครับผมพลังจิตทะลวง ลาก่อยทัตสึมากิเรา แต่เขาก็ตายแบบรัวๆนะ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวง เอ้ยตัวหน้าตัวหน้าเหลือเลือดนิดเดียว ตายแบบรัวๆครับผมมา เด็กตีธรรมดาอะ โอเค โจเซ่ก็ตีธรรมดาฮิวนะครับผม ฮิวนิดหน่อยโอเคไม่นิดหรอกเยอะอยู่อะ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวงตอนนี้เหลือโจเซ่กับหมาเฝ้าบ้านแมวหรือเปล่าเนี่ยโอเคหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ ไปครับผมโจเซ่ปืนใจสูญสลายครับตูม เป็นไงครับหมาเฝ้าบ้านแมวติดไม่ย่อท้อหนึ่งทีหมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวง โจเซ่ก็ยังมีโล่อยู่ ติดไม่ย่อท้อไปครับผม ได้อยู่แหละอะ ปืนใหญ่สูญสลายครับผมไปอีกรอบไปอีกรอบ เป็นไงล่ะเลือดเด้งขึ้นมา หมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวงครับผมอือหือ ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะหมาเฝ้าบ้านแมวไปครับผมโจเซ่ปืนใหญ่สูญสลายครับ ตูมติดไม่ย่อท้ออีกที รอบที่ห้าครับผมอือหือยังยืนอยู่อีกหมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวง โอเคมา โจเซ่เตะไปแบบธรรมดาครับผมนี่ไง โอ้โหก็ยังไม่มีตัวตายนะเนี่ยอ่ะหมาเฝ้าบ้านแมวแฟททะลวงอีกครับผม รอบที่หกแล้วค่อนข้างที่จะนานจริงๆ ไปครับ ปืนใหญ่สูญสลายต่ออืม เรียบร้อยไหมโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะ โอ้ damage เยอะเลย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโจเซ่ เท่าไหร่ละเราได้เวลาไปตีบอสแล้วมั้งเนี่ยอ่ะตีบอสเลยแล้วกัน บอสบอสบอส โอเค ตีเกริวน่าจะดีกว่านะ เซตตีบอสอือหือ เด็กไม่ใช้ก็ได้ถ้าเอาจริงๆ ตัวรับ damage อะหน้ากากหวานโอเค บีสคิงก็ดีนะ เอามาไล่ตีเลยอะเออ เอาทัดออกแล้วเอาบีสคิงใส่ คุ้มปะเนี่ย damage damage ทัดก็เยอะนะ อ่ะโอเคครับผมก็เอาเซตนี้แล้วกัน อ่ะลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงจะพังหรือจะปังนะอ่ะ โอเคพลังจิตขึ้นหินครับผม อืมอืม ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตุ้มไปโอเคร้านห้านะ โซนิกตีธรรมดา โจเซ่เตะไปครับผมฮิวให้ตัวเอง ถือว่าสวยงามอยู่ตีไปครับผมรับ damage รอบต่อไปจะได้เห็น damage จัดๆของหน้ากากหวานของเราแล้วอ่ะโอเค ทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตู้ม ร้านเจ็ดนะ ตีธรรมดาโอเค เอาโจเซ่ ไม่น่าให้โจเซ่ ulti เลย อ่าร้านสามขอใหม่แล้วกันขอรอบใหม่ขอรอบใหม่ รอบที่สามครับผม พลังจิตคลื่นหินอือหือ ตีธรรมดาก่อนแล้วกันอ่ะเมื่อกี้ไม่มั่นใจนะครับ เตะไปโอเค หน้ากากหวานอันตีครับ อือหือห้าล้านสามนะค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกัน damage ที่ทำได้จะเท่าไหร่ครับผม โหเจ็ดสิบสามล้านนะครับกับพลังเจ็ดล้านแล้วก็ตัวละครตัวตีบอสก็ต้องบอกว่ามีแหละอ่ะ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้มีราชาใต้ดินในทีมป่ะเราน่าจะเอาราชาใต้ดินออกอ่ะแต่ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้นะครับขายเบาๆที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมเป็น ไอ ดี top serve ทัตสึมากิ combo กับจอเซ่นะแล้วก็เล่นมันๆแบบนี้เลยอ่าสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับพลังเจ็ดล้านใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
Eight.